ครับ สวัสสวัสดีครับ พบกับการไลฟ์สดนะครับ ในส่วนของช่วงรู้ทันทองมองทันเทรนกับ YLG นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามทิศทางแนวโน้มราคาทองคำแล้วก็ เซ็ต ห้าสิบ Index Future กันครับ ว่าจะมีทิศทางเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้ ราคาทองคำเริ่มมีสัญญาณของการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมาแล้วบ้างนะครับ แต่ราคาก็ยังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ในระดับสูง สิ่งที่นักลงทุนจับตาก็คือในส่วนของทิศทางเงินเฟ้อจะมีสัญญาณแล้วก็มีแนวโน้มอย่างไรนะครับ รวมทั้งในส่วนของทิศทางราคาทองคำถัดจากนี้ไปจะยังคงขึ้นต่อได้ไหม ตัวเลข ซี พี ไอ ที่เราดูหรือว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่จะประกาศในคืนนี้ มีการคาดการณ์เป็นไปในทิศทางใดนะครับ เดี๋ยวมาจับตาแล้วก็ติดตามรับชมได้ในคลิปนี้เลยครับ ครับ ทั้งนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำณวันก่อนหน้านะครับ ว่าทิศทางแนวโน้มของตัวราคาเนี่ยมีสัญญาณแล้วก็มีทิศทางอย่างไรนะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาทองคำณวันก่อนหน้าเราจะเห็นว่าเริ่มมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับ ส่วนหนึ่งราคาไม่ได้มีการทำระดับสูงสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้า วันศุกร์ที่ผ่านมาราคาไฮบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบสาม เอ่อวันจันทร์ขึ้นไปไฮบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า นะครับ เมื่อวานนี้ครับขึ้นไปไฮแค่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เท่านั้น เราจะเห็นว่าระดับสูงสุดเนี่ยขึ้นไปทดสอบในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นิดๆ แล้วก็เกิดการอ่อนตัวแล้วก็การย่อตัวลงมา วันนี้ราคาทองคำมีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่ ต่ำกว่าวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ โดยโลของวันอังคารลงไปโลบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด โลของวันจันทร์เนี่ยอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า ก็สะท้อนให้เห็นว่าราคาไม่มี new high แต่ว่ามี new low นะครับ ภาพโดยรวมของราคาทองคำก็เลยมีแนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงบวกลดลง ทั้งนี้ต้องบอกว่า ทองคำแม้ว่าจะมีแนวโน้มและโมเมนตัมในเชิงบวกลดลงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสไลด์ท้ายๆเนี่ยจะมีกราฟให้เห็นราคายังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแล้วก็ใน channel ที่เป็นทิศทางขาขึ้นอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่หลุดแนวรับที่ YLG ให้ไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า เมื่อวานเนี่ยลงมาชนใกล้แนวรับมากครับ คือ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด ราคาเกิดการ rebound แล้วก็การดีดตัวกลับขึ้นไปปิด สามารถปิดตลาดในแดนบวก บวกได้ประมาณ สอง เหรียญนะครับปิดไปบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ก็ถือว่าราคายังมีลักษณะของการเคลื่อนไหวแล้วก็แกว่งตัวอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูง แม้ว่าแรงซื้อจากช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะลดลง ขณะที่กองทุนขนาดใหญ่อย่างเช่นกองทุนทองคำ เอส พี ดี อาร์ โกทัส ก็ลด เอ่อ ไม่ได้ลดการถือครองทองคำลง แต่ว่าถือทองคำเท่าเดิมไม่ได้มีการซื้อเพิ่มนะครับ ทองคำถูกกดดันอย่างชัดเจนครับจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐหรือว่าบอนด์ยิลด์มีสัญญาณของการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับถ้าเรามาดูบอนด์ยิลด์ของสหรัฐวันศุกร์ที่ผ่านมาตัวเลขนอนฟาร์มหรือการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะครับมีสัญญาณของการ กดดันให้บอนด์ยิลด์ร่วงหรือปรับฐานลงมา ประมาณต่ำประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับลงไปโลเนี่ย ในช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมาประมาณหนึ่ง จุด ประมาณ หนึ่งจุดห้า กว่าๆนะครับแล้วก็เริ่มมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นเอ่อเมื่อวานนี้บอนด์ยิลด์พยายามผ่านหรือว่าทดสอบบริเวณ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ หลายครั้งนะครับไม่สามารถผ่านแล้วก็ไม่สามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้แต่ไปไปมาๆเนี่ยปรากฏว่าเมื่อคืนนี้ตัวบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอายุ สิบ ปีซึ่งเป็นตัวแทนของตลาดดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนมีสัญญาณของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นนะครับเหนือระดับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ยืนได้อย่างแข็งแกร่งเลยครับแล้วก็ ขึ้นไปไฮบริเวณพัน เอ่อโทษ หนึ่งจุดหกสามสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเช้าวันนี้บอนด์ยิลด์ยังมีแนวโน้มและปรับตัวขึ้นต่อนะครับอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดหกสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็สะท้อนให้เห็นครับว่าบอนด์ยิลด์เป็นตัวแทนของอัตราดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนที่ขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้กระทรวงแรงงานสหรัฐมีการเปิดเผยการรับสมัครงานและอัตราการหมุนเวียนในตลาดแรงงานนะครับพบว่าตัวเลขการเปิดรับสมัครงานเบื้องต้นซึ่งเป็นมาตรวัดอุปสงค์หรือความต้องการแรงงานที่แท้จริงนะครับพุ่งทะยานขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวเลข อยู่ที่ระดับ แปดจุดหนึ่งสอง ล้านตำแหน่งในเดือนมีนาคมซึ่งเป็นระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์จากที่มีการรวบรวมข้อมูลทางสถิติมาตั้งแต่เดือนธันวาคมของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับข้อมูลดังกล่าวครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวและก็ขยับขึ้นนะครับก็เลยทำให้เกิดความคาดหวังว่าแนวโน้มเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอาจจะมีสัญญาณของการขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ในระยะสั้น จนเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐเนี่ยมีสัญญาณของการฟื้นตัวแล้วก็ดีดตัวขึ้นนะครับแนวโน้มดังกล่าวยังคงทำให้นักลงทุนคาดการณ์ครับว่าบอนด์ยิลด์ซึ่งเป็นอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นตัวแทนของดอกเบี้ยในตลาดเงินตลาดทุนมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อเพราะจากสไลด์หรือจากกราฟเนี่ยเราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้บอนด์ยิลด์เขาทรงๆตัวทิ้งตัวลงมา แล้วก็เริ่มมีลักษณะของการขยับแล้วก็การปรับตัวขึ้นนะครับ ดังนั้นตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐในช่วงนี้จึงเป็นปัจจัยที่จะกลับเข้ามาชี้นำในส่วนของการเคลื่อนไหวของบอนด์ยิลด์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เพราะว่ายิ่งตัวเลขเศรษฐกิจสะท้อนให้เห็นถึงความแข็งแกร่ง แล้วก็ทิศทางเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณเติบโต และก็ฟื้นตัวขึ้น บอนด์ยิลด์ก็จะขึ้นนะครับ เฟดก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยตาม จึงกลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำ อย่างไรก็ตามเราจะเห็นจากสไลด์นี้นะครับว่าทองคำได้รับแรงหนุนจากการร่วงลงของดอลลาร์สหรัฐ ดอลลาร์สหรัฐเป็นตัวแทนของเอ่อสกุลเงินในตะกร้าเงินของสหรัฐนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยอ่อนค่าหรือว่าร่วงลงแต่ระดับต่ำสุดที่ระดับ แปดสิบเก้าจุดเก้าสอง ดอลลาร์ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะครับ เอ่อส่วนหนึ่งดอลลาร์ได้รับแรงกดดันจากการคาดการณ์ว่าปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจอาจมีแนวโน้มฟื้นตัวแล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น แน่นอนครับ แม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่สดใสมากขึ้น ปกติจะหนุนให้ดอลลาร์ขยับขึ้นนะครับ แต่ครั้งนี้ค่อนข้างแปลก จะเห็นว่าตัวเลขการจ้างงานที่ประกาศขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ยไม่ได้หนุนให้ดอลลาร์ฟื้นตัวขึ้น แต่ว่าหลายคนมองครับว่าแนวโน้มที่จะมีการเติมเงินหรืออัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจจากมาตรการของคุณโจไบเดนผ่านกระทรวงการคลัง น่าจะทำให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น แน่นอนพอเงินในระบบเศรษฐกิจเพิ่มนะครับ ดอลลาร์ก็เลยมีสัญญาณของการอ่อนตัวแล้วก็ปรับฐานลงครับ จึงกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนแล้วก็พยุงในส่วนของราคาทองคำไว้ ซึ่งการร่วงลงของดอลลาร์เนี่ยเราดูจะเห็นค่อนข้างชัดนะครับว่าระดับต่ำสุดของเอ่อตัวดอลลาร์สหรัฐในส่วนของตั้งแต่ช่วงวันที่สิบที่ผ่านมานะครับ เราจะเห็นเลยว่าดอลลาร์เนี่ยมีสัญญาณของการทำ new low ใหม่ แล้วก็มีการร่วงลงไปแตะระดับ แปดสิบเก้าจุดเก้าสอง นะครับ ซึ่งหลังจากดอลลาร์ร่วงหรือปรับฐานลงไป ก็มีการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นในช่วงเช้าเนี่ยดอลลาร์กลับมาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบจุดสองสองห้า นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะครับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคม เราพบว่าดอลลาร์เนี่ยจะมีฐานระดับอยู่ที่ระดับ แปดสิบเก้าจุดเก้า ปลายๆ แล้วก็ไม่ต่ำกว่าระดับ แปดสิบเก้าจุดห้า นะครับ ดังนั้นแล้วทิศทางของดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนตัวและย่อตัวลงมาเห็นไหมครับ มีการย่อตัวลงมาแต่ระดับต่ำสุดตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ก็จริง แต่ก็ระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นสัญญาณของการเป็นฐานในช่วงต้นปีของดอลลาร์ในช่วงมกราแล้วก็กุมภานะครับ ซึ่งดอลลาร์เนี่ยมีโอกาสอ่อน หรือย่อตัวลงต่อในระดับที่ค่อนข้างจำกัด เหตุผลดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ยังคงกลับเข้ามากดดันให้ราคาทองคำฟื้นตัวหรือขยับขึ้นได้ไม่ไกล แม้ว่าดอลลาร์จะมีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงนะครับ จึงเห็นช่วงเช้าวันนี้ ดอลลาร์ที่มีการ rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นกลับมาเหนือระดับ เก้าสิบ ดอลลาร์อีกครั้ง กดดันให้ราคาทองคำเริ่มอ่อนตัวและย่อตัวลงนะครับ ก็ดอลลาร์ยังคงได้รับแรงกดดันนะครับ จากความแข็งค่าของสกุลเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแข็งค่าของสกุลเงินยูโร สกุลเงินปอนด์ และก็สกุลเงินหยวนของจีน ซึ่ง การแข็งค่าของสกุลเงินอื่นๆที่ถ่วงน้ำหนักกับดอลลาร์เนี่ยยังกดดันให้ดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็ปรับฐานลงนะครับ ทั้งนี้หากไปดูทิศทางของสกุลเงินยูโรนะครับ เราพบว่ายูโรได้รับแรงหนุนจากความเชื่อมั่นเศรษฐกิจของเยอรมนีที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในเดือนพฤษภาคม หลังจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เริ่มมีสัญญาณคลี่คลายลง ซึ่งเศรษฐกิจของเยอรมนีมีแนวโน้มฟื้นตัวขึ้นในช่วง หก เดือนข้างหน้านะครับ ขณะที่ แซด อี ดับเบิลยู เปิดเผยดัชนีความเชื่อมั่นของนักลงทุนพุ่งขึ้นแต่ระดับ แปดสิบสี่จุดสี่ ในเดือนพฤษภาคม สูงกว่าที่นักวิเคราะห์มีการคาดการณ์ไว้นะครับ ทิศทางดังกล่าวเนี่ยเลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้ แนวโน้มของสกุลเงินยูโรแข็งค่าขึ้น ก็กลับมากดดันให้ดอลลาร์มีสัญญาณของการอ่อนตัวและการร่วงลงนะครับ นอกจากนี้ปอนด์ยังมีแนวโน้มที่จะยังคงเคลื่อนไหวในทิศทางที่มีโมเมนตัมในเชิงบวกนะครับ หรือยังคงแข็งค่าได้ต่อ หลังจากนักลงทุนคลายความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การทำประชามติแยกตัว ของอังกฤษกับสกอตแลนด์นะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้การ ความตึงเครียดระหว่างประเทศเริ่มบรรเทาเบาบางลง และอังกฤษก็ยังมีการประกาศผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์ขั้นที่สามด้วยนะครับ ซึ่งการกลับมาแข็งค่าของสกุลเงินปอนด์ก็กลับไปกดดันดอลลาร์ แล้วก็ยังคงพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำเอาไว้นะครับ อย่างไรก็ตาม ทองคำอาจจะยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ เนื่องจากคืนนี้เนี่ยจะมีการเปิดเผยในส่วนของดัชนีราคาผู้บริโภค ซึ่งเป็นมาตรวัดเงินเฟ้อทางด้านการบริโภค เราเรียกกันว่าดัชนีราคาผู้บริโภคหรือว่า ซี พี ไอ เป็นการเปิดเผยข้อมูลประจำเดือนเมษายนนะครับ ถ้า ซี พี ไอ ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น จะสะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อในเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีสัญญาณของการฟื้นตัวและก็มีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างมากครับ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับไปกระตุ้นให้ธนาคารกลางสหรัฐมีการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในวงเงิน Q เอ่อ ในวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจของ คิว อี ลดลงนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเฟดมีการทำ คิว อี อย่างน้อยอยู่ที่ระดับ หนึ่งจุดสอง แสนล้านดอลลาร์ต่อเดือน แล้วก็ยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ ซึ่งเฟดเคยสัญญาว่าจะตรึงวงเงิน คิว อี ดังกล่าวเอาไว้จนถึงปี สองพันห้าร้อย เอ่อ สองพัน เฟดเคยมีการส่งสัญญาณนะครับว่าจะมีการดำเนินมาตรการในรูปแบบของวงเงิน คิว อี ในระดับต่ำต่อไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วก็ตรึงอัตราดอกเบี้ยในระดับต่ำต่อไปอีกประมาณสองปีนะครับแต่หากทิศทางเงินเฟ้อ มีสัญญาณของการขยับแล้วก็การเร่งตัวขึ้นในระดับที่ค่อนข้างมากนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้เฟดมีแนวโน้มที่จะมีการถอนมาตรการ คิว อี เร็วกว่าที่ตลาดคาดการไว้แล้วก็อาจจะกลับไปทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีการปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงรวมทั้งอาจจะมีการขึ้นในส่วนของดอกเบี้ยเร็วขึ้นกว่าที่มีการส่งสัญญาณเอาไว้ด้วยนะครับทั้งนี้เนี่ยตลาดคาดการณ์นะครับหรือว่า forecast ว่าเงินเฟ้อจะปรับตัวบวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ จากครั้งก่อนหน้าบวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราไปไล่ดูจากสถิติตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมาเงินเฟ้อมีการค่อยๆไต่ระดับขึ้นมานะครับ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดหก ถ้าเงินเฟ้อมีการเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คาดการไว้ก็คือประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ หรือมากกว่าค่าเฉลี่ยประมาณ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเรามองว่าประเด็นดังกล่าวอาจจะกลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำแต่ไม่ได้มากนักเพราะว่าทองคำก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยที่สามารถต้านทานเงินเฟ้อได้แต่ว่าถ้าทะยานขึ้นมากๆเหนือครั้งที่ผ่านมาก็คือระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ จากสไลด์หรือจากกราฟจะเห็นว่าเคยเป็นระดับสูงสุดหรือเป็นไฮของในบางเดือนแล้วก็ในบางปีนะครับถ้าเงินเฟ้อในรายเดือนเพิ่มขึ้นเหนือระดับดังกล่าวหรือเกินกว่าระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเงินเฟ้อ ของเดือนมีนาคมนะครับเรามองว่าปัจจัยแล้วก็ประเด็นดังกล่าวเนี่ยจะไปกระตุ้นและทำให้นักลงทุนคาดการณ์ครับว่าเฟดอาจจะลดวงเงิน คิว อี เร็วขึ้นแล้วก็อาจจะมีการปรับขึ้นในส่วนของตัวอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะครับดังนั้นต้องลุ้นครับเวลา หนึ่งทุ่มสามสิบนาทีว่าเงินเฟ้อประจำเดือนเมษายนจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนถ้าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม เรามองว่าไม่น่ากังวลครับแต่ว่าถ้าเพิ่มขึ้นมากกว่าระดับ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเรามองว่าน่ากังวลแล้วอาจจะไปกระตุ้นให้เฟดกลับมาขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่มีการคาดการณ์แล้วก็ประเมินไว้อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังแล้วก็อาจจะมีแรงขายสลับกลับลงมาในตัวตลาดทองคำนะครับดังนั้น การลงทุนเรายังเน้นครับว่าแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวราคายังมีสัญญาณและก็การเคลื่อนไหวอยู่ในทิศทางที่เป็นบวกนะครับในระยะสั้นเป้าหมายเนี่ยจะยังคงอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ราคายังติดแนวต้านในโซน หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสาม สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด อยู่นะครับก็ เรายังแนะนำว่าหากราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดในส่วนของแนวรับในโซนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เข้าซื้อเล่นสั้นนะครับหวังทำกำไรระยะสั้นแนวรับดังกล่าวเนี่ยคิดเป็นเงินบาทไทยของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ก็ สองหมื่ หกพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่หากหลุดจะมีแนวรับสำคัญ ซึ่งเป็นกรอบหรือ channel ของทิศทางขาขึ้นที่ห้ามหลุดนะครับ ก็คือบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ เป็นโซนที่สามารถเข้าซื้อได้นะครับ ถ้าราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมา เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเจ็ด หนึ่งพันแปดร้อยสาม ถ้าไม่หลุดยังถือว่าเป็นจุดที่ราคาถูกนะครับ สามารถเข้าซื้อแกลบในการทำกำไรเนี่ยประมาณ สี่สิบ ถึง หกสิบ เหรียญนะครับ ก็มีแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ นะครับ คิดเป็นเงินบาทไทยก็ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อย สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ ในส่วนของตัว จี โอ เอ็ม สองหนึ่ง นะครับ ให้แนวรับไว้บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด จุด stop loss และตัดขาดทุนบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่ ก็มีพรีเมียมหรือส่วนต่างแค่เหรียญเดียวจาก Gold Spot นะครับ จุดทำกำไรบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ ก็เป็นกลยุทธ์การลงทุนในตัวทองคำสำหรับวันนี้นะครับ เรามาดู เซ็ต ห้าสิบ Index Future เอส ห้าสิบ เอ็ม สองหนึ่ง กันหน่อยดีกว่า เมื่อวานนี้ทิศทางตลาดหุ้นของสหรัฐปรับฐานแล้วก็อ่อนตัวลงมานะครับ จากความวิตกกังวลต่อแนวโน้มที่จะมีการออกในส่วนของตัว ทิศทางเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการขยับแล้วก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับ ที่ทำให้หลายคนยังคงกังวลนะครับว่าอาจจะทำให้ความผันผวนและก็ทิศทางของตลาดหุ้นในฝั่งสหรัฐเนี่ยอาจจะเกิดการแกว่งตัวหรือการย่อตัวลงมาได้นะครับ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของปัจจัยในประเทศนะครับ เมื่อวานนี้ครม.ก็มีความเห็นชอบ อนุมัติวงเงินช่วยเหลือในโครงการเราชนะเอ่อเรารักกันนะครับเอ่อแล้วก็มีการออกมาตรการในส่วนของโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆที่มีความชัดเจนมากขึ้น แนวโน้มดังกล่าวยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลพยุงดัชนี ตลาดหุ้นในบ้านเราเอาไว้ให้มีการ rebound แล้วก็มีการฟื้นตัวกลับในช่วงปิดตลาด จะเห็นว่าดัชนีเนี่ยมีการอ่อนตัวและย่อตัวลงมาชนแนวรับใกล้ๆ channel ที่เป็นแนวรับบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า แล้วเกิดการ rebound แล้วก็การดีดตัวกลับนะครับ ซึ่งถ้าเราดูการปรับฐานและการอ่อนตัวลงของดัชนี เราจะเห็นค่อนข้างชัดครับว่าดัชนีเนี่ยแกว่งตัวแล้วก็ทรงตัวอยู่ในกรอบในระดับที่ค่อนข้างสูงนะครับ หลังจากทดสอบระดับ เก้าหกห้า สองครั้งแล้วไม่ผ่าน ก็ย่อตัวอ่อนตัวลงมายังไม่หลุดกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นแนวรับแรกระดับ เก้าสี่ห้า เก้าสี่สาม นะครับดังนั้นในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนจึงแนะนำครับว่าวันนี้หากดัชนี ขยับหรืออ่อนตัวลงมาให้จับตาดูแนวรับแรกในโซนระดับ เก้าสี่ห้า เก้าสี่สาม ก่อนว่าจะยืนได้ไหมนะครับ ถ้ายืนได้แสดงว่าแรงขายหรือการกดดันของดัชนีอาจจะไม่ได้เยอะมากนักนะครับ ดัชนีน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งแล้วก็เคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ในกรอบในระดับสูง มีลุ้นที่จะเห็นดัชนีดีดตัวแล้วก็ฟื้นตัวขึ้น ไปทดสอบแนวต้านระดับ เก้าหกศูนย์ ถึงระดับ เก้าหกห้า ก็ให้เล่นสั้นทยอยขายทำกำไรเพื่อเป็นการลดความเสี่ยงนะครับ แต่ว่าถ้าดัชนีเกิดหลุดระดับ เก้าสี่สาม ลงมา แนวรับถัดไปที่ไม่ควรหลุดนะครับ จะอยู่ที่ระดับ เก้าสามสอง จากกราฟเนี่ยจะเห็นว่าหลายครั้งที่ดัชนีหลุดกรอบแล้วก็ channel ที่เป็นเส้นแนวรับแรกลงมานะครับ พอลงมาที่เส้นหรือ channel ถัดไป มักจะเกิดจังหวะการ rebound แล้วก็การดีดตัวกลับได้ค่อนข้างดีนะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้โซน เก้าสี่สาม เก้าสามสอง เป็นจุดเข้าเสี่ยงซื้อ แล้วก็รีบทยอยปิดสถานะทำกำไรเมื่อดัชนี rebound แล้วก็ฟื้นตัวขึ้นนะครับ ก็ยังคงต้องเป็นลักษณะของการเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวในกรอบของดัชนีไปก่อนนะครับ วันนี้ครับนักลงทุนสถาบันและก็นักลงทุนต่างชาติกลับมาซื้อสุทธิในฝั่งตลาด ที เฟก นะครับ แต่ก็มีการขายสุทธิในฝั่งตลาดหุ้น ก็เลยยังคงทำให้ทิศทางแล้วก็โมเมนตัมของการเคลื่อนไหวในตัว เซ็ต ห้าสิบ Index Future เนี่ยยังคงมีความไม่ชัดเจนนะครับ กลุ่มสถาบันขายสุทธิ ในตลาดหุ้น สองพันหกร้อยสี่สิบสี่จุดห้าสาม ล้านบาท แล้วก็ขายสุทธิในฝั่งตลาดหุ้นในฝั่งนักลงทุนต่างชาติ สองพันยี่สิบสามจุดเก้าแปด ล้านบาทนะครับ ก็ยังคงต้องเน้นการทำกำไรระยะสั้นจากการเคลื่อนไหวและก็การแกว่งตัวในกรอบของดัชนีในช่วงนี้ไปก่อนนะครับ ครับ ช่วงนี้ทาง YLG นะครับ ก็ยังมีในส่วนของโปรโมชั่นดีๆสำหรับนักลงทุนเหมือนเดิมครับ ถ้าเป็นฝั่งทองคำแท่งวางเงินประกันขั้นต่ำ ห้าหมื่น ก็สามารถซื้อขายทองคำแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หนึ่ง กิโลนะครับ ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า สูงสุดได้ถึง หกสิบ บาทนะครับ ถ้าสนใจก็โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า แปด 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 ได้นะครับ ในส่วนของฝั่ง เอ่อ ในส่วนของฝั่งที่เป็น <laughs> ถ้าเป็นในส่วนของฝั่งทองคำ ที่เป็น Gold Online ในฝั่งตลาด ที เฟก นะครับ YLG Future ก็ยังมีโปรโมชั่นดีๆเหมือนเดิมครับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ค่าคอมมิชชั่นเหลือเพียงแค่ สิบห้า บาทต่อสัญญา ในส่วนของตัว Gold Online Future ค่าคอมมิชชั่นเหลือเพียงแค่ สิบห้า บาทต่อสัญญานะครับ ค่าคอมมิชชั่นในตลาด ที เฟก ลดลงมา ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดลงมาตั้งแต่สัญญาแรกด้วยนะครับ ถ้าสนใจรับสิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าวก็โทร ศูนย์ สอง หก แปด เจ็ด เก้า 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 หรือว่าจะทักเข้ามาใน inbox ใน Facebook หรือเข้ามาในในส่วนของตัว เอ่อ Line ไอ ดี ก็ได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code จากหน้าจอก็ได้ ก็ยังเป็นโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าในช่วงนี้อยู่นะครับ ครับ อย่างไรในช่วงนี้นะครับก็ อาจจะต้องติดตามข้อมูลข่าวสารในฝั่งตัว ตลาดหุ้นสหรัฐในฝั่งตัวทองคำแล้วก็การเปิดเผยสำคัญเลย ดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ ในค่ำคืนนี้นะครับ ถ้าตัวเลขออกมา เงินเฟ้อขยับขึ้นไม่มาก เรามองว่าเป็นบวกกับทองคำแต่ว่าถ้าขึ้นมากๆเนี่ยอาจจะเป็นลบ เพราะว่าจะไปกระตุ้นให้เฟดขึ้นดอกเบี้ย แล้วก็มีการลดวงเงิน คิว อี นะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดความผันผวนในส่วนของตัวราคาทองคำได้เช่นเดียวกันครับ ทางนี้ก็อาจจะต้องใช้ปัจจัยพื้นฐานกลับเข้ามาเป็นปัจจัยชี้นำแล้วก็ขับเคลื่อนในส่วนของราคาทองคำเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าคืนนี้ทุ่มครึ่งตัวเลขจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆได้จากทาง YLG เพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ประมาณ เก้าโมงห้าสิบห้า นาทีผมมีสัมภาษณ์ในช่อง ที เอ็น เอ็น ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนในตัวตลาดทองคำเพิ่มเติมให้นะครับ ยังไงสำหรับวันนี้ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ